กราบเรียนอาจารย์ทุกท่านและพระอาจารย์ พระอาจารย์ทุกท่านที่อยู่ในวัดพระศรีในขณะนี้ ดิฉันชื่อนางสาวชลวิศา พร้อมสุข จะมาสารภาพบาปให้แก่อาจารย์แพทย์ อาจารย์เน้นนะคะ อาจารย์แพทย์ทุกท่าน ที่อยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า จิตเวช สิบห้าทับหนึ่ง ตั้งแต่อาจารย์แพทย์หมออิง อาจารย์เจษฎา ยิ่งวัฒน์พงศ์ อาจารย์อเนกวิทย์เต็มบุญเกียรติ อาจารย์แพทย์พลังสรรจงรัก อาจารย์แพทย์วิศรุตเกษมภักดีพงศ์ อาจารย์แพทย์วิชัยกรตีกสกุล อาจารย์แพทย์ คุณหมออิงออนก็ได้อ่ะ คุณหมออิงออนนะ ในนะ ก็มีอะไรจะบอกหลายอย่างว่า ที่นี่คือวัดพระศรีมหาธาตุและ คุณหมอ ที่ที่กำลังคบกับหนูอยู่เนี่ย ที่กำลังคบกับหนูอยู่เนี่ย ที่กำลังตามหาเนี่ยหนูอยู่วัดพระศรี คุณหมอขจรวงศ์เออจำได้คุณหมอตั้มคุณหมอขจรวงศ์ที่ครั้งล่าสุด แปดโมงละ เดี๋ยวจะกลับบ้านละ คุณหมอขจรวงศ์คะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ นามสกุลยาวดี ชื่อชลวิศา พร้อมสุขคุณหมอขจรคะคุณหมอวขจรคะ ชื่อได้ยินมาแว่วมาว่าชื่อตั้มสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกัน เธอ และฉันพบกันสวัสดีสวัสดีอนุโมทนาสาธุค่ะขอบคุณค่ะ และขอโทษท่านใดที่ทำผิดด้วยนะคะอาจารย์วีนาอาจารย์วีราอ้ำเมืองบอยค่ะชมรมดนตรีไทยต้นไม้ใหญ่ดนตรีไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และอีกเรื่องที่อย่างหนึ่งที่บอกขอบอกว่า หนูทำยูทูบเบอร์เป็นอาชีพแล้วนะคะขอบคุณค่ะ